ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน All Star Tower Defense EP ที่ เจ็ด และเป้าหมายหลักของเราในวันนี้ คือการ Evo Cooler ขึ้นไปร่าง เจ็ด ดาวนะครับ คือตั้งแต่ที่ผมเริ่มเล่นรหัสใหม่มานี่ผมยังไม่ได้ทำการตั้ง challenge ให้ตัวเองเลยนะครับ ก็ที่ลงคลิปช้าอะไรต่างๆ ก็ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าจะทำอะไรดีในแต่ละ EP งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการสร้าง quest ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้า quest ไหนเนี่ยมันดูน่าสนใจ ผมก็จะมาทำใน EP ถัดไปก็แล้วกัน แล้วก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับสำหรับใครที่กดให้แล้วก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละทุกคนเข้าไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า หากคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาและบริการรับกด game pass หรือบริการต่างๆใน map Roblox ต้องนี่เลยครับ Bubble Shop ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นรับกด game pass rate เก้า มีบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ King Legacy หรือจะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท และยังมีบริการอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายภายในร้าน คุณผู้ชมคนไหนสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิป รีบไปจัดก่อนของหมดสต็อกด้วยนะครับ เรามาต่อกันจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ ตอนนี้ตู้ Z มีมิคาสะห้าดาวมาให้สุ่มนะครับสำหรับมิคาสะตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการเก็บมิคาสะครบ สาม ตัว และอีโวขึ้นเป็นร่าง หก ดาว ความสามารถของมิคาสะถ้าไว้เป็น leader จะทำการ boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยัง boost เงินอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วย ซึ่งก็มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะครับ ที่ยังไม่มีตัวละคร เจ็ด ดาวดีๆ boost damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แนะนำว่าหามิคาสะนี่แหละมาไว้เป็น leader ดีที่สุดแล้ว ผมก็ได้ทำการสุ่มนะครับ แต่ดูเหมือนว่า สองพัน เพชรเนี่ยมันคงไม่พอสำหรับดวงผมหรอก ดวงควายๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องมาลงเป็นทางด้านของโหมดไอเซนเพื่อมาฟาร์ม quest damage นะครับ ก็หลังจากที่ลงมาทั้งหมด สาม รอบ ผมก็รีบออกมาสุ่มตัวละครเลยนะครับ คือว่าตู้มันใกล้จะรีแล้วอ่ะ ผมกลัวว่าจะสุ่มไม่ทัน โอเค ได้ตัวละครมาครบละ หลังจากสุ่มเสร็จตู้ summon ก็ทำการรีพอดีเลยนะครับ คือแบบเฉียดฉิวมากอ่ะ แต่ถึงผมจะสุ่มมาได้ครบก็ยังไม่มีส่วนผสมในการอีโวมันขึ้นเป็นร่างหกดาวอยู่ดีอ่ะ ไว้ทำชาติหน้าแล้วกันนะ และก็แน่นอนครับตัวละคร meta อย่างแอสตาเนี่ย มีเหรอที่ผมจะไม่สุ่มและดูเหมือนว่าผมยังคงมี buff ดวงหมาติดตัวอยู่นะครับ ใช่ มันไม่ออกเลยอ่ะ จริงๆ ผมควรไปเก็บเพชรเพื่อการันตีนะ ผมจะสุ่มเล่นทำไม หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเปลี่ยนมาเข้าใน แอล ดี Player เพื่อไม่ให้เวลาเสียเปล่าก็เลยมานั่ง เอ เอฟ เค อี เอ็กซ์ พี คือจริงๆแล้วผมง่วงนอนแหละไม่มีอะไรหรอก หลังจากที่ตื่นเช้ามา ผมก็มา Evo ตัว อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ เอ เอฟ เค มาเมื่อคืน ซึ่งมันก็ได้เยอะมากๆเลยแหละ และผมก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าระหว่างจะอัพ อี เอ็กซ์ พี ให้คีระหรือจะอัพให้บุ๊กดี มันก็ดีทั้งสองอย่าง บุ๊กก็ buff ให้ตัวอื่นได้ แต่คีระถ้าเกิดอัพให้ตันมันก็ได้ damage เพิ่ม อืม งั้นก็บุ๊กก็แล้วกัน เพราะผมไม่มีเป้าหมายให้กับตัวเอง วันๆผมก็ลงแต่โหมดไอเซนนี่แหละ นั่งฟาร์มแต่เพชร replay ลงโหมดไอเซน replay ลงโหมดไอเซน replay ลงโหมดไอเซน แล้วก็ replay ลงโหมดไอเซน <laughs> แม่งโคตรสนุกเกมเลยเนี่ย และในที่สุดส่วนผสมสุดท้ายในการ Evo Cooler ขึ้นเป็นร่าง หก ดาวก็มาสักที นั่นก็คือโกคูร่าง สาม ดาว ก็จาก EP ที่แล้วผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหมครับว่าผมไม่รู้มันต้องใช้ร่าง สาม ดาว ผม feed มันทิ้งไม่หมดแล้วจริงๆนะเนี่ยก็หลังจากที่สุ่มเก็บจนครบผมก็อีโวคูลเลอร์ขึ้นเป็นร่างหกดาวเลยทันทีเนี่ยแหละความยากมันจะเริ่มหลังจากนี้พอหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เข้าเกม All Star เลยนะครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะผมไม่มีเป้าหมายอะไรให้ทำเลยอะตอนนี้ส่วนมากก็แวะเข้ามาดูตู้บ้างเป็นบางครั้งแค่นั้นเองแต่ในรอบนี้ที่ผมเข้ามาส่องดูตัวละครแอสตามันก็กลับมาให้สุ่มอีกรอบแล้วก็เหมือนเดิมใครเขาเก็บการันตีกันวะผมเชื่อมั่นใน สี่พัน กว่าเพชรแล้วก็ได้ทำการสุ่มซึ่งมันก็ออกมานะครับในรอบที่สามรู้สึกว่าตอนนี้ดวงผมมันเริ่มจะมาละหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาขึ้น stream คือผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อก็เลยมา stream แทนกันแล้วกันแล้วก็มีคน trade ตัวละครมาให้ผมด้วยแหละก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ trade ตัวมาให้คือคนดูไม่ต้องไปสนใจชื่อ donate หรอกนะแล้วดูชื่อ donate แต่ละคนที่เขาส่งมาดิไหนๆก็มีคนเข้ามาแบกแล้วผมก็เลยชวนคนดูไปทำมิคาสะขึ้นเป็นร่างหกดาวกลับมาลง story ด่านไททันที่โลกหนึ่งก็คือลงแค่รอบเดียวก็ได้ส่วนผสมที่ขาดมาครบพอดีเลยอ่ะจากนั้นก็ออกมาทำการอีโวมิคาสะขึ้นเป็นร่างหกดาวตอนนี้ก็ได้ตัว leader ดีๆมาใช้สักทีจากนั้นผมก็ชวนคนดูกลับมาที่โลกสองแล้วมาลงไปทางด้านของโหมด Random Boss Rush หรือที่ทุกๆคนรู้จักก็คือออฟหนวดดำนั่นเองถ้าถามว่าผมลงผ่านไหม ไม่อะผมลงไม่ผ่านพวกผมก็พยายามลงกันหลายรอบอยู่นะครับแต่มันก็ไม่ผ่านสักทีอะผมก็เลยเปลี่ยนมาลงเป็นทางด้านของพ่อเบนะครับไหนๆก็ได้คนดูเข้ามาแบกแล้วผมจะได้ไม่ต้องไปโซโล่เพื่อทรมานตัวเองนะครับซึ่งผมก็เคยโซโล่มาเองแล้วแหละแต่มันก็ยากเกินไปสำหรับผมอยู่ดีอะหลังจากลงพ่อเบจบไปหนึ่งรอบผมก็ลองวนกลับมาลงออฟหนวดดำกันต่อก็ถ้าได้ออฟหนวดดำมาใช้มันก็คงจะดีมากๆเลยแหละในรอบนี้ก็ยื้อกันไปถึง wave ที่สิบห้าเลยนะครับแต่บอสมันก็เลือดเยอะเกินไปอยู่ดีก็เลยสู้มันไม่ไหวเปลี่ยนกลับมาลงพ่อเบกันต่อดีกว่าช่วงหลังเป็นคลิปที่ตัดมาจาก live stream นะครับตอนนี้ผมลองเปลี่ยนมาลงเป็นทางด้านของออฟใหม่กันดูเพราะผมมีความรู้สึกว่าออฟใหม่เนี่ยมันลงง่ายกว่าออฟของหนวดดำนะครับซึ่งมันก็ลงง่ายกว่าจริงๆนั่นแหละตอนนี้ผมได้ออฟสายลุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมันเรียกว่าออฟสายลุงเปล่าวะผมเรียกมันว่าสายลุงไปแล้วอะตอนเนี้ยตัดมาจากไลฟ์ของอีกวันผมก็วนลงแต่โหมดของพ่อเบอย่างเดียวเลยตอนนี้ผมใกล้เก็บพ่อเบจะครบแล้วและหลังจากที่จบโหมดพ่อเบในรอบสุดท้ายตอนนี้ผมก็ได้พ่อเบมาครบเป็นจำนวนสิบเอ็ดตัวเป็นที่เรียบร้อยเหลือก็แต่ส่วนผสมฟรีเซอร์ห้าดาวต่อจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาลงเป็นทางด้านของออฟไฟออฟลดราคาเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอตัดมาจากไลฟ์ของอีกวันตอนนี้ผมมาเก็บส่วนผสมเพื่อใจ อีโวฟรีเซอร์ขึ้นไปร่างห้าดาวนะครับและหลังจากที่เก็บส่วนผสมจนครบผมก็มาทำการ อีโวฟรีเซอร์ขึ้นไปร่างห้าดาวและแล้วในที่สุดตอนนี้ผมก็มีฟรีเซอร์ร่างเจ็ดดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนี่กูเล่ามาตั้งนานเพิ่งจะห้านาทีเองเหรอเนี่ยงั้นผมขอนอกเรื่องสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับตอนนี้คือผมใกล้จะ สองหมื่น sub แล้วแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็ขอ Q&A คือทำไมคุณผู้ชมอยากจะรู้ชีวิตผมขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นก็เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยแฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กคืออะไรให้คุณผู้ชมแฮชแท็กนะครับ Q&A แล้วก็ตามด้วยคำถามแล้วกัน คือคำถามไหนผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ คือขอเลือกคำถามสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ใครถามชื่อพ่อแม่กูต่อย เดี๋ยวรอให้มันถึง สองหมื่น sub เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปที่หลังกันแล้วกัน งั้นก็ถามทิ้งเอาไว้ก่อนก็เลยแล้วกันนะครับ นี่กูพูดอะไรของกูเนี่ยพูดมั่วไปหมดแล้วลิ้นพัน ต่อไปก็จะเป็นช่วงบ่นเอ่อบ่นไปเรื่อยคนดูผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดของซีรีส์กากไปเทพเมื่อกี้ก็คือมันคือทั้งหมดแล้วแหละที่ผมเล่ามามันได้แค่ห้านาทีเองอะมันดูน้อยยังวะคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่อะ ถ่วงเวลาคนดูไงหยอกหยอกผมหยอกเล่น ต่อมาผมก็มาทำการลงโหมด เอ่อ โหมดของออฟฮังเทงู เอ่อ ใช่ ถึงผมจะไม่มีตัวละครมันก็มาลงเอาไว้เฉยๆอ่ะ เผื่อได้มาก็แบบเอาไว้แอคแต่สรุปก็คือมันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อันนี้ผมเริ่มถ่วงเวลาจริงๆแล้วนะเนี่ย ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ก็เนี่ยคลิปมันจบแล้วคนดูที่ผมไปเอามาจากไลฟ์มัน มัน มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ อี พี นี้คงจะเป็น อี พี ที่สั้นที่สุดที่ผมเคยทำมาเลย มันเอ่อจะถึงเจ็ดนาทีไหมถึงแหละถึงเดี๋ยวผมถ่วงเวลาก็ถึง งั้นก่อนจบคลิปขอแวะขายของแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ร้าน Bubble Shop อยู่ที่ rate หกนะครับ ใครที่สนใจมาใช้บริการหรืออยากจะกด game pass All Star ก็สามารถมากดกันได้นะครับ ตอนนี้ rate หกคุณผู้ชม คูณ สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ เกมอื่นๆก็มีเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเอ่อ Anime Adventure Anime Warrior ทู ใช่ มันก็หลายเกมมามาหาเลือกซื้อกันได้นะครับ โอเค ถึง เจ็ด นาทีแล้ว ถ้าใครมีเกมอะไรแนะนำให้ทำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่างเอ่อร้อยวันในไหมครับเอ่อร้อยปีเนี่ยออสตากูยิงทิ้งเลยให้พิมพ์มา โอเค ไปแล้วคนดูขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบด้วยนะครับ